คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ วันหยุดของใครๆหลายๆคนเนาะ นะคะ หยุดก็มาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะต้อมลงให้ก่อนล่วงหน้าเนาะสูตรเลขกำลังวันนะคะ สูตรเลขกำลังวันลาวนะคะเพื่อนๆก่อนที่จะไปดูแนวทางนะคะ ทุกคนเรามาดูผล ที่ออกนะคะของงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะเพื่อนๆหวยลาวนะคะ ยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ ผลออก หนึ่งหกหนึ่ง นะคะ แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะทุกคน หนึ่งหกหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะคะ หกหนึ่ง ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ หกหนึ่ง ไม่เข้าเนาะสำหรับเลข กำลังวันนะคะ หกหนึ่ง ไม่เข้า หลุดนะคะ เก้าหนึ่ง ก็หลุดนะคะเพื่อนๆต้องต้องขอโทษขออภัยเนาะเพื่อนๆที่ตามนะคะ สูตร ในตารางเลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆหลุดทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆปังสุดๆเลยนะคะ เนาะสูตรวัดดวงปังนะคะยังไงท่านไหนที่รอสูตรวัดดวงนะคะวันอาทิตย์นะคะต้อมจะลงให้เนาะ วันอาทิตย์นะคะ ท่านไหนที่รอนะ แต่สูตรในตารางเลขกำลังวันนะคะต้องต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะหลุดนะคะ มาดูของวันที่ ยี่สิบสี่ กันนะคะเพื่อนๆวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เนาะเลขกำลังวันนะคะเลขในตารางมีเลขเก้านะคะเลขศูนย์ สอง หก ห้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขแปดนะคะเลขเด่นอยู่ตรงกลางนะคะทุกคนเด่นเลขหกกับเลขห้านะคะเด่นหกกับห้าเนาะ เลขหกก็จะมีหกศูนย์ศูนย์หก หกสองสองหก หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหกนะคะเลขห้ามีห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าห้านะคะ ห้าเก้าเก้าห้านะคะตัวกันจะเป็นเลขสองนะคะเพื่อนๆ กันเลขสองเนาะ กันเลขสองนะคะหมึกต้ม หมึกต้มจะหมดหรือเปล่าคะ เลขสองเนาะ ไม่ค่อยติดแล้วนะคะหมึก อ่า เลขสองนะคะ กันเลขสองมีสองศูนย์ศูนย์สองนะคะสองหนึ่งหนึ่งสอง สองสองนะคะ สองห้าห้าสองเนาะเลขที่ต้องชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้เนาะชอบส่วนตัวนะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ห้าแปดแปดห้า แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะและตัวสุดท้ายเนาะเก้าแปดแปดเก้านะคะ ต้องชอบตัวนี้เนาะ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบตัวเดียวกับต้อมก็ตามได้นะคะส่วนสายวิ่งรูดนะคะทุกคน อ๋อเสียงไก่นะคะไก่พ่อเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเนาะอยู่ข้างๆห้องต้อมเลยนะคะเยอะมากค่ะ มีไก่ชนมีไก่ ที่บ้านสัตว์เลี้ยงเยอะมากเลยนะคะมีไก่มีน้องหมามีน้องแมว นะคะเพื่อนๆเมื่อก่อนมีเป็ดมีวัวนะคะพ่อขายเป็ดกับขายวัวไปแล้วเนาะเหลือแต่ไก่ น้องหมาน้องแมว มีหมูด้วยนะคะเมื่อก่อน เมื่อก่อนเลี้ยงหมูด้วยนะคะพ่อเลี้ยงหมูด้วยเพื่อนๆคะไปต่อนะคะ เลขวิ่งกับเลขรูดนะคะก็นำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลยวิ่งเลขหกรูดเลขห้านะคะ อย่าลืมตัวกลับกันด้วยนะคะ เนาะต้องขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเพื่อทำบุญด้วยนะคะเพื่อนๆทำบุญนะคะเมื่อก่อนต้อมก็ไม่เชื่อนะคะเพื่อนๆเนาะไม่เชื่อเนาะหลังๆนะคะ ถ้าเราถูกหวยเราต้องแบ่งเงินที่เราถูกหวยนะคะทำบุญไม่ต้องทำบุญมากมายนะคะเห็นขอทานในตลาด เนาะก็ให้นะคะเพื่อนๆให้ด้วยความเต็มใจเนาะไม่ต้องให้เยอะก็ได้เราให้ตามกำลังทรัพย์นะคะเพื่อนๆทำบุญกับน้องหมาน้องแมวทำบุญได้หลายแบบนะคะเพื่อนๆทำบุญโดยการให้ ให้ความรู้ให้ความสุขให้ความเพลิดเพลินก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะคะเพื่อนๆหลังๆนะคะต้อม เชื่อนะคะ ต้อมก็เป็นคนหนึ่งที่ถูกหวยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้ถูกมากเนาะเราไม่ได้ซื้อมากนะคะ ก็ถูกนะคะ สองสามงวดสี่งวดติดก็เว้นไปงวดหนึ่งก็จะถูกนะคะเพื่อนๆแต่ท่านไหนที่ทำบุญแล้วไม่ถูกเนาะทำบุญแล้วเมื่อไหร่ก็ไม่ถูกหวยสักทีซื้อตัวนี้ออกตัวนี้ซื้อก็ยังไม่ถูกเราก็ต้องทำบุญต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเพราะว่า บางทีเจ้ากรรมนายเวรเนาะของเราก็ยังเยอะนะคะเพื่อนๆทำบุญไปให้เขาเยอะๆเนาะทำบุญโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะเพื่อนๆทำบุญ แบบเต็มใจทำบุญเลยนะคะทำบุญด้วยความเต็มใจนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำไปค่ะ ผลบุญของเรานะคะก็จะนำให้เราโชคดีนะคะเพื่อนๆไม่โชคดีเรื่องหวยก็ต้องเป็นโชคดีเรื่องอื่นๆนะคะต้องฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมทำบุญกันให้เยอะๆนะคะยังไงวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย